นะมะพะทายนะโอมนะมะนะโมจงมาบังเกิดโอฟ้าผ่ากาโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นณสายฟ้าฟาดโอมพระอินทร์บดินทราจงมาบังเกิดอิทธิฤทธิ์ฟาดกระจัดกระจายละลายเป็นสายฟ้าฟาดฟาดบรรยาวามรณะภเวเอหิเปียงพระอรังระเบิดบังเกิดเป็นสายฟ้าฟาดนะมะพะทายเรนะภาษาปิติยมของพัฒนาสายฟ้าฟาดพามิตากถา พุทธังบังข้างซ้ายธัมมังบังข้างขวาสังฆังบังกายาอรหันบังเกสาอรหังพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะอาอุอาจาริติวิสวาสุ สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกเคารพสักการะคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์และผู้มีพระคุณทุกท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนโปรดช่วยให้ เจ้าของหุ่นพยนต์อโรคยาถอนคุณไสยพิฆาตศัตรู และเพื่อนฝูงบริวารพ้นจากภัยพิบัติและอันตรายต่างๆทั้งปวงและโปรดส่งเสริมให้เจ้าของหุ่นอโรคยาถอนคุณไสยพิฆาตศัตรูนี้มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเดินทางไปไหนไกลๆแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆทั้งปวงทั้งสิ้นและส่งเสริมให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีคอยส่งเสริมร่ำรวยเงินทองและมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ